สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงไหมลูก
สบายดีป้าลุง
อีลอยไปไส
ไปหาเห็ดปวก
ปิ่นหน้ามา สิไปไส
ไปหาเห็ดปวก
<laughs>
โอ้ย แมงกะเบือ
ไปยัง แม่ว่า โอ้ย สิไปหาเห็ดก่อน ปวดคุ้มอยู่ไปนะเฮ้ย ไปหาเห็ดนะ ตอดไปนะ ไปหาเห็ดนะ ว่าซั่น คุ้มอยู่หั่นแหละ จนได้มาเอาซื่อๆ ยุงสิบ่หามจ้ะบ่เฮ้ย
กัดก็กัด แต่ก็เสือนี่แหละ
เอา น้องปลาดำ ไผน้อยๆ นะ มาแทนบ่นะ มาแทน แม่นบ่นั่นน่ะ ฮะ แม่นอยู่สู <laughs> เอ้า บ่แม่นเนาะ <laughs> ตะกะน้องแคท บ่เฮ้ย บ่แม่นบักแทนติ ฮะ เฮ้อ <laughs> ว่ามาแทนไปงวกปรับมาโลด สูมาเฮ็ดหยังบ่ เออ กะบ่งามเนาะ เอ้า ขอยย้านยุงกินเจ้า
กินก็กินได้สิเอานี่ อ้าว ลืมใส่ถุงมือมาว่ะ
โอ้ อยู่ไสถุงมือ
มีวันฟัง ลืมซื้อมา
คือขนาดถือกระต่า ข้อยสิเอาเจ้าไปให้แม่ติ้ง
แม่ติ้งเหรอ
พุ้นแหละ หน้าไอ้ดำพุ้นแหละ
บ่ บ่ ผัดหยัง มีน้ำไหล ผัดหยัง ผัดหยังไปหาแม่ติ้ง แต่อยากไป
น้ำเต็มไฮ่นาอยู่ทางลุ่ม
อยู่เทิงบ่มี อยู่ลุ่มบัดมี มีสองไฮ่ มีสามไฮ่
น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ฝนหยิบๆ ลงมาแล้ว จักสิไปหาหยังพี่น้องเอ้ย
หาเห็ดค่ะแหละ
หาหน่อไม้กับเห็ดนั่นแหละ หนูน้อยว่ะ โอ้โห มันจังได้กินแกงเห็ดปวกกับแกงหน่อไม้ว่าซั่น
ไปหาคนที่หล่อค่ะ
พี่ร้อย
หล่อค่ะ
มืดซื่อๆ ขวมห้วยมาพังบ้านน้องดำเลยพี่น้อง นำหาแม่ติงหมอ แม่ติงหมอมาเลี้ยงควาย เจอกันแล้ว สิไปหาแม่ติงแล้วบัดนี้ บ่หาหน่อไม้นำแม่แล้วบัดนี้ ย่านยุงกินหมอ ใส่หมอไปอยู่นำแม่ติงหมอ พี่ไต่คันพี่ พี่ลูกพี่ หมอพี่ พี่ พี่ นี่แล้วโดย ให้พ่อสินมาลัดเอา ให้พ่อสินย่างมาเอา ให้พ่อสินอุ้มเด้อลอย ลอย พ่อสินอุ้มเขาแน่สิเด้อ นี่แหละ ลงก่อนน้อง ข่อยสิลงหาหน่อไม้ได้บัดนี้ ไปโลดเจ้า พี่น้อง <laughs> เกี่ยวไปงอมา มาฮอดเดิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้หน่อไม้ ได้หน่อไม้อันเดียว ไป เดี๋ยวแคทไปหาก่อน เดี๋ยวแคทไปหาก่อนหนูน้อย เอิ้นใส่หมอว่าได้ มาเอาไปแกงนะแม่หมอว่า ไอ้แคทจ้ะ ถามดู เฮ้ย เฮ้ยหมอ โอ้ย ผู้ทางเหนือ ผู้หากะสิไปเลย ได้อยู่ ไปยัง ไปแหละ หมอนี่ก็ย่านยุงหามมัน เออ ไปกับเจ้านาย ไปแหละ ให้ไปอยู่นำแม่ติ้งถา อยู่ผู้กกขามน้ำสางผู้
สบายดีพี่น้อง โพดโอ้ แม่กับลูก โอ้ย ไปหา บอกก็ได้ว่าเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ เนี่ย เอามาแกงเลย
ใส่ ปาดโต คือกระดอกระเดียแท้เฮ้ย กระตาเองนะเฮ้ย มีหนอเดียว เอ้ย ใคร ทำอิดเนาะ หาแล้ว หาแล้ว ให้หมอไปหาแล้วแม่ติ้ง คือเลยไปหาผู้เดียว มาละสองกระตา อุ้ย ตอดว่าซั่น ไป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 หาอีกว่าซั่น เธออย่าอะไรตอดหาหน่อไม้ เอามาแกง เห็ดปวกมาแกงมันจังแซ่บว่าซั่น
เอามาแกงเด้อ ข่อยสิไปกินน้ำเด้อ
โดย <laughs> โอ้ กูอยากหัวเด้หน่อยเอ้ย ไปฮอบทีบสองแม่ลูก ตลกมากๆ เลยเรา ไอ้หนู อย่าเอาหลาย เอาจะแกงจะถ้วยฮะ ป้าถือเอาหลายจะสู หึ สิแกงเบิดนี่
แล้วแต่
ขอบใจเด้อแคทจ้ะ
กินนะแม่น้ำ
อยากอยู่น้ำ
กินน้ำ
ลุกๆ โอ้ย ส่งเบิ่งเปิดมึงก่อน
อยากตายแฮงบ่
ไปเมือ ตาอยากหัวพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ออกอยู่เถียงเอ้ยแคท <laughs> จักจังวะ คือว่าเห็นอยู่ ยานางผักกะแยงไปยัง
เด้ผักกะแยง
มีอยู่ผักกะแยง เอ้ยแคทเอาให้ ตาอยากหัว หาหน่อไม้อยู่ห้วย บ่มีหน่อไม้มาออกอยู่เถียงป้าดำบ่ ตลกจริงๆ
ตลกจริงๆ ไอ้โต้ โอ้ จะมากินเมีย
คันบ่ได้หน่อไม้เอื้อยแคทก็สิบ่ได้แกงแล้วแหละมื้อนี้นะ พี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนแรกนะเอารถถีบน้อยไปนำ เฮาบ่ให้เอาไป แล้วเอามาจอดไว้อยู่นี้ <laughs> ฮ้อน แก้เสื้อเมื่อยว่าซั่น ไป ขึ้น ไปซ่อมรถถีบให้นะเบิด 300 บาทเลย โอ้ย คันเพแบบพัน คันให้ซ่อมอีกบัดนี้นะ ถิ่มเลยบ่ซ่อม เสียแต่เงินซ่อมรถน้อยนี่ก็ได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย น้องแคทเอาให้ ผัดมาปะทะกับหน่อไม้น้องปุ๋ย มาปะทะกับหน่อไม้น้องเดือน บ่มี
เธอบ่มีกระแจติ
คันกระแจเฮือนอยู่บ้านห้วยปังมีอยู่
หมอกระแจเฮือนแม่เฒ่าเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถือปูมาคักแน่ มาลัดเฒ่าแม่ว่า เฒ่าแม่ว่า ห้องว่าไปซักยาแล้วมื้อเช้า
หน่อไม้แม่น้องเดือนพี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ๆ นะ ปะทะกับห้องน้องแคท อ้าว บัดนี้ซ้ำสิแกง แกงใส่หม้ออัน 30 โลพุ้น
แม่น เดี๋ยวจังหน่อยแม่ตาสิแกง ของมัน
ข่อยน่ะได้หน่อ ข่อยน่ะได้อันเดียว เลยลบมาเขาอะ เมืออยู่เฮือนเด้อว่าซั่น เลยพากันลบมา
หาไผก็บ่เห็น น้องมาแต่เก่าแล้วแม่เฒ่านั่งอยู่เนาะ
มาเพิ่นเอิ้นใส่น้องแคท
มาก็บ่เห็นบาด
มันว่าได้อยู่ มันว่าแหละ มาเอามาแกงโลด มันว่า
แม่ก็ว่ามื้อเช้านี่ไปอันลงไปสุขศาลามื้อเช้า
เออ เฮาก็เห็น ทางไปไสสิ
ไปบ่ได้ขึ้นมาบ่ว่า เฮาก็มาแต่สิสว่างว่าซั่น เป็นหยัง เฮาก็เลยว่า เออ เฮาเมือ เฮาก็สิไปจอบ เมือก่อนหน่อย จัง
มีแนวผิด
จอบลาวว่ะ
มีแนวกินผิดเด้
ก็เมือแล้วก็ขึ้นภูแล้ว ภูมันอยู่ในต้นมะม่วงเนาะ ขึ้นภูไปให้ยายก่อนว่า
ข้างภูข้างเฮือนนะ
ข้างเฮือนนะ แต่เก็บภูแล้วแล้วก็มา
มารวมบ่จ้ะ
มาเพิ่นว่ามาส่องหาไผก็บ่เห็น เอิ้นหาไผก็บ่เห็น โทรหาเพราะว่า อันสองแม่ลูก
ข่อยไปหาหน่อไม้
เอิ้นหาบ่ใส่หม้อ
แม่ลูกก็
พี่น้องเอ้ยว่าสิได้มานั่งเฝ้าเฮือนให้อันเฒ่าแม่อยู่นี่แล้วว่า เอิ้นหาไผก็บ่เห็น บาดเบิ่งรถเบิ่งจอดในตลาดก็
ยังมาเขาเบื่อแกงหน่อไม้เข้าเฮือนบ่ได้
คนเขาบ่มี
บ่มี อ้าว ว่าบาด
แต่แม่นเขามาลอยเอาแล้วก็แล้ว
แล้ว
อันมาควันน่ะ
มันก็พากันย่างขวมหัวมา
เอารถใหญ่ไปหาเพิ่น เฝ้าเฮือนถ่ารถใหญ่ว่าซั่น สองแม่ลูกได้อยู่หั่นว่าซั่น เฮาเลยว่าเอิ้นหาก็บ่เห็นสองแม่ลูก
ก็ไผมาเว้าอุ้มอยู่แถวนี้อีกว่าก็ย่างขึ้นมา
พี่น้องเอ้ย มาเฝ้าเฮือน
ไปจักคนหาหน่อไม้นะเฮ้ย
สอง
กับบ่าวบุญเพ็ง
สบายดีพี่น้อง ไปกับบ่าวบุญเพ็ง
หน่อไม้แม่น้องเดือนกับห้องน้องแคทปะทะกัน เอ้า
มาฮอดแล้วก็
หน่อไม้เจอหน่อไม้บาดนี้
ซักผ้าได้เลย มันถิ่มให้ผัวกลับมา
ไปงมอยู่ว่างมเฮ็ดเครื่องซักผ้า แต่ว่ามันแสงเนี่ยมันเน่า
โอ้ย ออกใหม่วะน่ะ เอาไปส่องเบิ่ง โอ้ ว่าสิไปส่องล้างมือมื้อเช้านี่
ปั่นแล้ว ปั่นหมาดตากแล้วออกมา แห้งหั่นแหละ เฮาก็ไปตากอีก คันมีแดดก็
เฮาน่ะบ่เป็นแบบนั้นน่ะ
แบบห้องลุงมานี่เท่าไหร่ก็
จ้ะ จะเขาซื้อเท่าไหร่ล่ะ จ้ะ
มันมีห้องคนละห้องเด้ แบบรุ่นธรรมดาว่าซั่นซะ
ตีดตีด เวลามันฮอดเวลามันก็ตีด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 ี เวลามันแล้วนะ มันเตือน
อันนี้อันเด็ก
สัญญาณ
มันกดสัมผัสนะว่าน่ะเฮ้ย
ปุ่มกด
เออ ปุ่ม อันนี้แบบหมุนอันนี้เนาะ
แบบอันฮุบลงแล้วก็แล้วโลด ถ้าแต่ไปตาก
โอ้ แม่ตาเออ เฮาไปกันเทื่อนะ งุ่มซัก 9 โมง 10 โมงกลางคืนยังซักเครื่องอยู่ ไปมื้อๆ เฮาค่ะ
บ่มีคน ลูกก็บ่ใหญ่
เห็นอยู่ง่วยตะลิ่งตะลิ่งอยู่นะ
เอ๊ะ มันตื่นเอง เองไป กูสิมาตื่นกูยังเห็นกูอยู่กูมือ ตื่นเองไป ห้องผูในใกล้ๆ อันบ่อนซักผ้าหั่นเนาะ มันตื่น
บ่เคยแบบว่า
เห็นกูอยู่กูมือ
ลาเลยพี่น้อง ไปปอกหน่อไม้ก่อน เออ บ่แม่น ไปปีนเขาเฮือนมากระเบือก่อน
ไปปีนเขาเฮือน
ลาเลยพี่น้อง
อยู่ดีมีแฮงหมดคู่คู่คนพี่น้อง
ติดตามช่อง
สิถ่ายคลิปแม่มินนี่
นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดีเบิดสุข
สิถ่ายคลิปแม่มินนี่ปีนเฮือน